น เริ่มเลย
เอาออกก่อนเอาออกก่อนมึงใจเย็นๆรู้ว่ารอนานมึงใจเย็นๆก่อน
เล่นยังไงอะ
ยันขโมยไปลองปะวะ
มึงทำไมตอนที่กูเห็นมันเขาไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่หรอ
เขาใส่ไปในนี้แหละเดี๋ยวนะเราต้องเสียบปลั๊กก่อน มึงว่าเราควรอ่านเมนูไหม
นี่ไงเมนู นี่ก็คือหมายเลขที่1ใส่น้ำ โอเคใส่น้ำลงไปแล้วต่อไปเราจะต้องใส่หมายเลข2คนคนคน ทำไมไม่มีควันออกมาวะ มันไม่มีควันออกมาคือปกติปะเพิ่มพลังวิเศษด้วยน้องดาว ต่อไปใส่ขนให้น้อง
หรือเราโดนต้มวะ
ต่อไปเราจะเพิ่มความขนปุกปุยให้น้องนะคะทุกคนบุ๊ม
เปลี่ยนสี
เพชรที่อยู่บนหัวน้องนะคะเพิ่มพลังให้น้อง
เชี่ยมันไม่ละลายวะ
ต่อไปเราจะตั้งชื่อให้น้องน้องเลิฟบุ๊ม ควัน
อันนี้คือครบแล้วเหรอนี่เหลืออีกอันนึง
ซุ้งทำไมมันมีควันออกมาจากตรงเนี้ย ว้าย
คน อ๋อ คืออ๋อเข้าใจแล้วกูเราเล่นย้อนหลังอยู่
เอางี้นะยังไงต่อ
สั่งอีกถังไหม
ว้าย เฮ้ยน่ารักมาก ว้ายน่ารักมาก
พอแล้วมึงจะดังอะไรเยอะแยะเลยเคาะ2 ครั้งแล้วก็ขอพรหากอัญมณีสว่างเป็นสีเขียวจะเป็นจริง
ขอให้ซุงรับรักการ์ดในปีนี้
อันนี้คือแย่กว่าเดิมไหม ไปล้างหน้าทาสบู่ทาเซรั่มขายดีกว่าไป